สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 นะคะแหม่มพามาชมบรรยากาศของการ
รีวิวอีกแล้ว
ช่างจะย้ายรถแบ็คโฮไปหน้างานที่บ้านสระจระเข้นะคะคุณผู้ชม แต่น้องงอแงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องรถล้อหลุดค่ะ ตอนนี้น่าจะซ่อมได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องใช้งานเยอะอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้แดดดีมากๆเลย ต้นขี้เหล็กของคุณยายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ต้นขี้เหล็กของแหม่มจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ต้นขี้เหล็กกำลังงาม ในบ้านของแหม่มอยู่ฝั่งโน้นค่ะ